สวัสดีจ้าพี่น้อง ฝรั่งทำอะไร
Montera fläkt.
พี่น้อง เครื่องติดฝุ่นอ๋อเครื่องดูดฝุ่น เสร็จแล้วนะคะ นี่จ้าพี่น้องเสร็จเรียบร้อย นี่จ้า พี่น้องสวยไหมเอ่ย ตรงนี้ก็เป็นเตาทำกับข้าวนะคะ ตรงนี้ก็เป็นโต๊ะบาร์นะคะสำหรับเอาไว้นั่งดื่มนะคะ <laughs> ทำกับข้าวเสร็จก็เอาไว้เสิร์ฟนะคะ พี่น้องจ๋า ทำอะไรเอ่ย พี่น้องกำลังถอดสกอตเทปกาวนะคะ นี่จ้า ของใหม่นะคะ พี่น้องจ้า นี่ สวยมากเลย
Mm.
Jättefin.
Prova att starta den. Det är ingen riktigt så här touch samma som du har på telefonen. Du trycker bara.
อ๋อฮะ
Jag ska kolla. Peter har stängt av strömmen överallt här.
ทำมาหลายวันแล้วนะคะพี่น้อง
Jag ska kolla om det blir något.
หอลำปะเขากำลัง ทดลองไฟอยู่นะคะ
Ingenting där. Den. Ingenting. På nästa.
นี่จะพี่น้องห้องครัวของเรานะคะ ใกล้จะเป็นความจริงแล้วนะคะ
Fan.
ดูเต็กเฟียนหรือเปล่า
Nu.
นี่จ้ะพี่น้องก็จะมีไฟด้วยนะคะ เครื่องดูดฝุ่นนี่จ้า เครื่องดูดอากาศทำกับข้าวนะคะ มีไฟอยู่4อันนะคะ นี่จ้ะไฟ
Vad fan är det?
อยู่ตรงมุมนั้นจ้ะ มุมนั้นก็มุมนี้นะจ๊ะ นี่จ้าพี่น้อง
Ja.
เจาะขึ้นข้างบนนะคะ เดี๋ยวแว่นตาพเพียเตอร์คอมาทิตา โอ้ย
Ja.
จ้า
Kolla.
เดี๋ยวเสร็จแล้วก็ต้องทำความสะอาดนะคะพี่น้อง ตอนนี้ยังไม่เสร็จดีนะจ๊ะยังไม่เต็มร้อยนะคะ ข้างหลังก็ยังไม่ทันได้ปิดนะจ๊ะ ข้างนอกก็ฝนตกนะคะ ไฟก็ยังไม่เสร็จนะคะ ตอนนี้ก็อัปเดตแต่ห้องครัวให้ดูก่อนนะคะพี่น้องจ๋า ใกล้จะเป็นความจริงแล้วค่ะ ตอนนี้เรายังไม่ได้ต่อเติมไฟนะคะเดี๋ยวรอห้องครัวเสร็จก่อนเดี๋ยวเราก็จะต่อเติมไฟนะคะ นี่จ้าของใหม่หมดเลยนะจ้าพี่น้อง ไม่หนานะคะ ฝรั่งทำอยู่คนเดียวนะคะเมื่อสักครู่นี้ก็เรียกเพื่อนมาช่วยยกนะคะหนัก นี่จ้าระบบ ใช้ได้กี่เตาเนาะ อันนี้เตาใหญ่นะคะ อันนี้หนึ่งเตา อันนี้หนึ่งเตา อันนี้หนึ่งเตาทั้งหมดตั้งได้5เตานะคะพี่น้อง อันนี้จะเป็นเตาใหญ่นะจ๊ะ หม้อใหญ่กระทะใหญ่ เราทำเสร็จอันนี้เสร็จก็ต้องเอาโต๊ะตัวนั้นมาตั้งไว้ข้างหน้าเตานะคะข้างหน้าห้องครัวนะคะ ฝรั่ง เหนื่อยไหม
Hungrig.
ฝรั่งบอกว่าหิวข้าว ฉันถามเขาว่าเขาเหนื่อยไหมเขาบอกเขาหิวข้าว <laughs> เดี๋ยวเราก็จะปิดข้างฝานะคะพี่น้องดูดฝุ่นดูดอะไรเสร็จเดี๋ยวเราจะต้องไปหาซื้อไม้มาติด ข้างฝาไว้นะคะ ไม้ก็เป็นสีเดียวกันหมดเลยนะจ๊ะไม้หมดเลยนะคะห้องครัว เดี๋ยวต้องดูดฝุ่นทำความสะอาดเช็ดถูให้เรียบ สีเดียวกันหมดนะคะ ตู้เย็นกับอันนี้สีเดียวกันนะคะ สวยไหมคะพี่น้องจ๋า ถ้าใครชอบคลิปห้องครัวนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ จะได้มีแฮงทำคลิปใหม่ๆให้ดูเรื่อยๆนะคะ ฝรั่งก่อสร้างนะคะ นี่จ้ะพี่น้อง เดี๋ยวข้างฝาก็จะปูติดกระเบื้องนะจ๊ะพี่น้อง ข้างฝานี่ก็ติดกระเบื้องจ้ะ ข้างฝาครัวแล้วก็ฟากนี้แล้วก็ฟากนี้นะคะ ติดกระเบื้องนะคะ ติดราวๆแค่นี้นะจ๊ะ ให้ตรงมุมนี้นะจ๊ะ กระเบื้อง นี่จ้ะพี่น้อง สวยจ้ะ ดูพี่น้องข้างนอกสิ อากาศไม่ดีเลย วันนี้ว่าจะลงไปถ่ายดอกไม้สวยๆให้รับชมก็ไม่ได้ลงไปนะคะ ลงไปตัดผักก็ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะจ๊ะ เพราะเดินข้างล่างลำบากพี่น้องถือกล้องอีกมือหนึ่งถือกล้องอีกขาข้างหนึ่งก็ไม่แข็งแรง ใส่เฝือกอยู่ เดี๋ยวเสร็จก็รื้อบ้านหลังนู้นห้องครัวฟากนู้นก็ทุบทิ้งนะคะ ห้องครัวจำเป็นนะคะฟากนู้น เดี๋ยวเสร็จก็ย้ายมาทางนี้หมดนะจ๊ะ โอเคจ้ะพี่น้องมาอัปเดตให้ดูวันละนิดวันละหน่อยนะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ